อดีตการหน้าด่านเมืองเอกแคว้นไทยสำคัญยิ่งใหญ่ควรได้กล่าวขาน ชาติเรา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวกำแพงเพชรบ้านเราทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกำแพงเพชร FM 97.75 เมกะเฮิรตซ์ผมดิเรก ยะคชรัตน์ดำเนินรายการครับ รายการนี้อำนวยการผลิตโดยผอ.สุภาชีวัฒน์สิทธิยานนท์ผอ.สวท.กำแพงเพชรนะครับ รายการของเรามาช่วงเช้าเหมือนเดิมนะฮะ 5:30 จนถึง 6:00 นครับ ต่อเนื่องที่สำนักงานชลประทานที่4นะครับฝากข่าวมาเรื่องของสถานการณ์น้ำแหละนะครับ ทาง สำนักงานชลประทานที่4ก็บอกว่าตอนนี้นะน้ำเขื่อนภูมิพลเนี่ยก็เริ่มเข้ามาในแต่ละวันเนี่ยช่วงนี้เยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอนะครับเข้ามา ตอนนี้เนี่ยมีน้ำอยู่ที่ ประมาณ 38.26% เท่านั้นนะครับยังมีน้ำน้อยอยู่นะน้ำไหลเข้าอยู่ที่3ขออภัยตัวเลขเล็กมาก 57.48 นะครับยังพอได้ตอนนี้ฝนตกเยอะหน่อยนะครับอาจจะมีน้ำเข้ามาเยอะแต่ว่า ปริมาณน้ำก็ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ ส่วนบ้านเราครับโครงการชลประทานนะ โครงการชลประทานท่อทองแดงตอนนี้ก็ปล่อยน้ำอยู่ที่10ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที วังบัวงดปล่อยน้ำนะครับยังไม่ปล่อยนะวังยางหนองขวัญ ยังไม่ปล่อยน้ำโอ้ตอนนี้ก็คงให้ใช้น้ำในพื้นที่ก่อนนะครับทางสำนักงานชลประทานที่4ครับก็แจ้งให้พี่น้องเกษตรกรนะครับในช่วงระยะนี้ก็คงต้องใช้น้ำฝนเป็นหลักไปก่อนนะฮะ ทางกรมชลประทานก็ได้สั่งโครงการ ชลประทานทุกพื้นที่นะครับได้จับตาเรื่องของสภาพอากาศฝนฟ้าน้ำท่าน้ำหลากเป็นยังไงบ้างนะครับจุดเสี่ยงเตรียมความพร้อมรับมือดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไปนะครับโดยเฉพาะเรื่องของระบบน้ำนะฮะตอนนี้ก็ทางสำนักงานชลประทานที่4ก็แจ้งไปถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับใครที่ทำนาอยู่นะก็ขอให้ถ้ามีแหล่งกักเก็บน้ำนะครับฝนตกก็ขอให้กักเก็บน้ำไว้ในแหล่งกักเก็บน้ำของท่านก่อนนะครับอาจจะเป็นบึงหนองสระอะไรเงี้ยนะครับหรือในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนมีแหล่งน้ำธรรมชาติก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับเก็บไว้ในแหล่งน้ำธรรมชาติไปก่อนนะฮะทำบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับสภาพอากาศปัจจุบันนะครับถ้าหากว่าช่วงระยะนี้แต่ว่าหลายพื้นที่ถูกน้ำท่วมอยู่เหมือนกันนะข้าวปลาอาหารนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับทางสำนักงานชลประทานที่4ก็ฝากความห่วงใยมานะครับว่าช่วงนี้ใครที่ทำนาก็ใช้น้ำฝนเป็นหลักไปก่อนนะครับแล้วก็กักเก็บเอาไว้ด้วยไว้ใช้ในช่วงที่ฝนทิ้งช่วงนะครับ เอาละครับวันนี้ได้เท่านี้นะครับข่าวกำแพงเพชรบ้านเราเวลาหมดครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ผมเดียเรก ยะโคจรัตน์ลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ
น้ำประเทืองเมืองกำแพงเพชรของเรานี้ เป็นเมืองดีควรที่ภูมิใจ อดีตการหน้าด่านเมืองเอกแคว้นไทยสำคัญยิ่งใหญ่ควรได้กล่าวขาน ชาติเราชื่อเดิมเมืองรังยังรุ่งเรือง เป็นนามเมืองมาแต่